ในช่วงนี้เรามีการปฏิรูปในเรื่องที่ทำได้ภายในหนึ่งปีที่ผ่านมาเราทำได้ภายในสามเดือนสามเดือนหนึ่งปีต่อแล้วที่ทำไม่ได้ก็ต้องไปต่อรัฐบาลใหม่โน่นไปเตรียมทำตรงโน้น ไอ้ทั้งหมดสิบเอ็ดเรื่องเนี่ยไปทำต่อระยะที่สาม ตรงนั้นอาจจะต้องมีการตั้งองค์กรต่างขึ้นมาเพื่อจะดูแลมีกฎหมายมีงบประมาณมีเจ้าหน้าที่โดยที่ไม่มีถูกครอบงำทางการเมืองให้มันแก้ปัญหาต่อเนื่องไปไปว่ากันมาให้จบนะจะทำยังไงก็ทำ นะครับ ก็จะเป็นองค์กรต่างๆกันแล้วแต่ไปหารือกันให้จบนะ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดกันวันนี้แล้ววันหน้าพอมีรัฐบาลใหม่ก็กลับมาเหมือนเดิม ก็แก้ทุกอย่างเหมือนเดิมมันมันไม่ได้ ไปทำกันนะนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องทำให้เกิดความเป็นธรรมเกิดความชอบธรรมเกิดความ อะไรล่ะทั่วถึงเป็นธรรม แล้วก็สุจริตนะกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เวลาพูดคำว่ามีผู้ส่วนได้ส่วนเสียฟังดูมันคำพูดคำนี้มันดูไม่ค่อยดีอ่ะมันต้องมีคนได้ต้องมีคนเสียไงใช่ไหม ฝรั่งเขาใช้อะไร stakeholder ใช่ไหมพูดมีส่วนได้ส่วนเสียบ้านเมืองไม่มีใครส่วนได้ส่วนเสีย คนที่ได้ก็คือประชาชนคนส่วนเสียคือพวกเราพวกเราต้องเสียสละต้องเสียความสุขเสียอะไรให้กับเขานั่นคือผู้ที่เสีย นะเพราะฉะนั้นทุกคนถ้ามาบริหารประเทศมาทำงานให้ประเทศมาทำมาให้ราชการทุกคนต้องถือว่าเสียสละ นะ มีธรรมาภิบาลอย่างที่เคยพูดไปแล้วเมื่อคืนผมก็พูดจนคอจะแตกไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นทำยังไงจะเกิดเกิด คุณค่าเกิดประโยชน์กับประเทศชาติในอนาคตนะครับ เรื่องที่ผมได้รวบรวมของผมเองนะนอกจากที่ผมให้ทำมาแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่หลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่ ที่น่าจะไปเติมให้นะเติมมาอาจจะมีอยู่แล้วล่ะ เรื่องการเรื่องประเด็นเดิมทั้งหมดสิบเอ็ดเรื่องใช่ไหมครับการทุจริตคอร์รัปชันก็อย่างเช่นแนวทางป้องกันแก้ไขอย่างไร การปรับกฎหมายทำอย่างไรแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนอกเหนือจากการปรับแก้กฎหมายอย่างไรมาตรการอื่นมีอะไรบ้างที่ต้องเพิ่มเติมไม่ใช่เพิ่มหน้าเจ้าที่อย่างเดียวแต่คนมันไม่มีจิตสำนึกคนไม่มีอะไรต่างที่มาปกป้องมามาดูแลมาสร้างค่านิยมใหม่สิบเอ็ด สิบสองประการของผมมันนะ นะเพราะฉะนั้นมันต้องมีทุกอย่างการใช้กฎหมายอย่างเดียวมันก็ลำบากเจ้าหน้าที่ก็ลำบากในการบังคับใช้กฎหมายไอ้ผู้ถูกปฏิบัติก็บอกไอ้มันก็จุกจิกเกินไปเนี่ยบางครั้งมันต้องทบทวนน่ะนะเพราะฉะนั้นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันใช้กฎหมายใช้ระบบใช้มาตรการเพิ่มเติมมานะครับว่าทำยังไงมันจะไม่ขัดแย้งกันเจ้าที่ไม่ต้องทำงานมากจนเกินไปไม่ใช่ต้องไปจับทุกวันนะเดี๋ยวไปจับอะไรจับเด็กตีกันเดี๋ยวไปจับอะไรจับแชทในรถ จับพูดโทรศัพท์โอ้ ตำรวจเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ นะเดี๋ยวมันก็เป็นบ่อเกิดตรงนู้นตรงนี้เข้าไปอีกนะจอดรถขับรถอะไรนะแซงด่วนแซงซ้ายแซงขวา ไปปลูกฝังค่านิยมคนน่ะขึ้นมาเหมือนต่างประเทศเขาน่ะไอ้ที่ดีๆทำไมเอาอะนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเรื่องที่สองเรื่องการเข้าสู่อำนาจนิติบัญญัติผมไม่ได้ไปล็อกนักการเมืองว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นจนทำอะไรไม่ได้ เมื่อท่านเข้ามาท่านด้วยความ ปกติสะอาดเรียบร้อยของท่านท่านก็เข้ามาไม่ใช่ผมก็ให้การเคารพทุกท่านอยู่แล้วนะครับการเข้าสู่อำนาจเพราะฉะนั้นการปฏิรูปพรรคการเมืองจะทำยังไง นะไม่ถูกครอบงำไม่ใช่กลุ่มใครกลุ่มหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ไปหาทางมาออกแบบสถาบันการเมืองใหม่รัฐสภาพรรคการเมืองจะทำยังไงให้มันเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆให้ได้การปฏิรูประบบกติกาการเลือกตั้งนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามเรื่องการใช้อำนาจบริหารอันนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน นะการถ่วงดุลการใช้อำนาจปฏิรูปกลไกอำนาจบริหารกลไกทั้งนิติบัญญัติตั้งแต่ขั้นตอนการเสนอกฎหมายกระบวนการออกกฎหมายในรัฐสภา แนวทางสร้างการตรวจระบบตรวจสอบถ่วงดุลแนวทางกระจายอำนาจรูปแบบแนวทางการเสนอกฎหมายถอดถอนการออกเสียงลงประชามติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อไปเรื่องที่สี่การควบคุมอำนาจก็คือการตรวจสอบการใช้อำนาจ ของรัฐบาลองค์กรรัฐโดยระบบศาล องค์กรอิสระและภาคประชาชน การปฏิรูประบบราชการ เสริมสร้างระบบธรรมาภิบาลไปรูประบบแผนและงบประมาณสร้างภูมิคุ้มกัน การรูประบบยุติธรรม ไปรูปกลไกระบบยุติธรรมตำรวจอัยการศาลสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงระบบยุติธรรมการฟื้นคืนความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรม นะครับระบบพลังงาน ก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการพลังงานไปรูปโครงสร้างหน้าที่องค์กรไปรูประบบราคาพลังงานสะท้อนต้นทุนสร้างความเป็นธรรมให้การเข้าถึงพลังงานการปฏิรูปการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเหล่านี้นะฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ ระบบบริหารจัดการพลังงาน พูดไปแล้วนะอันนี้ทุกคนก็สนใจทุกวันมันจะขึ้นจะลงเท่าไหร่แต่รัฐจะขาดทุนตรงไหนไม่ถามเลย นะ เอาเงินที่ไหนไปอุดหนุนกันยังไม่รู้เลย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งคมนาคมขนส่งทางบกทางถนนทางราง ทางอากาศทาง น้ำ ทั้งระบบจะทำยังไง นะครับเพื่อพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการให้การบริการประชาชนของรัฐวิสาหกิจ นะการแบ่งปัน ผลกำไรต่างๆวันนี้ไม่ต้องพูดกำไรนะขาดทุนทำไงจะขาดทุนน้อยลงเพราะว่าการให้การบริการประชาชนแน่นอนมันต้องมีมันมันไม่กำไรมากอยู่แล้วแต่ทำไงจะไม่ขาดทุนนะ การปฏิรูปกระบวนการกำหนดพิจารณาโครงการขนาดใหญ่ ที่สร้างผลกระทบอาจจะเกิดความขัดแย้งประชาชนกับรัฐนะฮะการศึกษาการเรียนรู้ผู้ปัญญา นโยบายกฎหมายการศึกษาองค์กรการศึกษา การจัดการด้านการศึกษาหลักสูตรตัวชี้วัดการประเมินผลการจัดสรรงบประมาณ การปฏิรูประบบผลิตบุคลากรการศึกษาวันนี้ ตัวเลขทราบมาประเมินว่าจบมหาวิทยาลัยตกงานประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่วิชาชีพขาดแคลน นะเพราะคนไม่ส่งลูกไปเรียนช่างกลเทคนิคเพราะมันตีกัน ไม่ปลอดภัยกระทรวงศึกษารับไป ไม่งั้นก็ไม่ต้องมีกระทรวงศึกษา อะไรก็พอมีเรื่องกับทหารมาเอาไปฝึกหน่อยผมถามแล้วทหารจะทำอะไรกันบ้างวะเนี่ย ขุดบ่อ น้ำท่วมฝนแรง ฝึกนักเรียน ยาเสพติดมันกลับมาทหารหมดเลยไหม ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วจะไปสร้างกันยังไงไปแก้เขายังไง นะวันนี้ผมต้องการให้วิชาชีพเนี่ยฝึกคนมาให้มากให้ ไอ้อะไร ให้ช่างกลเป็นช่างกลสุภาพบุรุษช่างกลได้ไหมเทคนิคได้ไหมเทคนิคไทยเยอรมัน จบมาแล้วไปฝึกงานมีงานทำข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมก็ช่วยเขาสิครับใครจบตรงนี้มารับเข้ามารับมาในการบรรจุไม่ใช่รับอะไรก็ได้ สอบอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องมีโควต้ามันจะได้สอดคล้องกันทุกกระทรวงทบวงกรมการศึกษาศึกษามาแล้วมีงานทำ ใช่ไหมแล้วก็ทำไงจะ ศึกษามาแล้วก็ไปเรียนในไปทำงานในพื้นที่ของตัวเองในภูมิลำเนาของตัวเองได้ไหมไม่ใช่มาสะสมอยู่ในกรุงเทพนะก็ไปหาวิธีการนะท่านเก่งกับผมอยู่แล้วล่ะ เรื่องสื่อสารมวลชนปฏิรูปสื่อท่านไปปฏิรูปกันมาเอง นะ ก็ ท่านมองเหมือนกับผมเป็นคู่ปรับท่านมาตลอดอะ ผมไม่ได้เป็นคู่ปรับกับใครแต่ผมอธิบายท่านได้แล้วผมก็ดุท่านได้บ้างเหมือนกันเพราะท่านดุผมทุกวันทางหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไปเอาว่าท่านจะทำหน้าที่อย่างไรแค่ไหนผมฟังนายกสมาคมพูดออกมาดีนะ ควรจะรู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงทำทำหน้าที่ของเราอย่างไรผมไม่ได้ไปปกปิดท่าน นะไม่มีมีอะไรมาถามผมตอบได้หมด เรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับเราจะสร้างยังไงให้มันมีทั้งในประชาชนทั่วไประบบราชการการเมืองเด็กๆนะจะทำยังไงถ้าเราไม่สร้างเขาตั้งแต่เด็กโตมันก็ไม่มีคุณธรรมจะไปสร้างตอนโตมันก็สร้างไม่ได้ เพราะนั้นมันต้องเริ่มต้นที่การศึกษาการศึกษาแบบเก่าแบบใหม่จะทำยังไงเอามาเทียบดูที่เราไปเอาต่างประเทศมาหมดหรือเปล่าเราเด็กๆเรียนกันยังไงวันนี้เด็กบอกเรียนหนังสือไม่ไหวพ่อแม่ก็เบื่อสอนไม่รู้เรื่องอีกสอนไม่ได้อีก นะ บางคนพ่อบอกพ่อแม่บอกว่าอะไรลูกให้ไปสอนเลข อืมก็นึกอะไรไม่ออกก็สอนบัญญัติยาง ไปโรงเรียนไปสอบไปทำ คำตอบถูกวิธีการผิด เพราะเขาไม่ได้สอนมาแบบนั้นเขาสอนอะไรก็ไม่รู้ผมดูไม่รู้เรื่องเลย วันนี้ วันนี้เห็นมีบางโรงเรียนไปสอนอะไรนะสะกดกออากาขออาขาขอขออาขาขากอะไรไม่รู้ผมไม่รู้อ่านไม่รู้เรื่อง แล้วมันฉลาดก็เดิมเปล่ายังไม่รู้เลย นะไปหาวิธีการใหม่ดูที่ว่าจะทำยังไงให้มันสอดคล้องการศึกษาไทยๆมันจะต่อไงตั้งแต่เด็กจนโตไปยังไง แล้วก็สอนในในเวลาก็พอแล้วมั้ง นะ มันสอนนอกเวลาเด็กกลับบ้านก็หงุดหงิดกลับบ้านทำกันบ้านทำไม่ได้ก็พ่อต้องมาช่วยทำอีกทำไปก็ พ่อเมื่อวานทำไปผิดทั้งหมดเลย ก็พ่อมันจะไปรู้ได้ไงเรา ก็มันเรียนแบบใหม่เนี่ยนะมันเทียบบัญญัติยางมาเติมช่องว่างว่าจะไปรู้ได้ไง นะพ่อทำเมื่อวานถูกหมดคำตอบแต่ผิดวิธีการหมดเลย ก็จะไปสอนได้ไงอ่ะมันคนละเรื่องกันอ่ะ เอาละท่านจะเปลี่ยนผมไม่ว่าแต่ท่านทำยังไงให้มันให้มันเด็กมีเวลาที่จะอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวอยู่เขาช่วยงานบ้านบ้างอะไรบ้างไอ้นี่กลับมาบ้านทำกันบ้านยันสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน นะทุกวัน แล้วความอบอุ่นในครอบครัวมันจะหายไปไหนมันมันมันก็หายไปมันก็ไม่เกิด งานบ้านหยิบจับอะไรไม่เป็นนะวันนี้คนไทยหยิบอะไรไม่ได้เลี้ยงลูกเป็นเทวดาหมด เพราะมันทำกันบ้านสงสารมันทำกันบ้านไปลูกทำไป แล้วพ่อก็ถึงเวลาเสาร์ที่มันตกอีกแล้วเว้ยต้องไปกวดวิชา หาเงินไม่กวดวิชา แล้วถามลูกไหนมาดูที่ตำราเขาสอนว่าไงหยิบมาตำราตำราไม่มีอ่ะมีเป็นชีต และไอ้กรุสภามันทำอะไร เห็นแต่พิมพ์หนังสือกันเยอะแยะหมด ฮะ ต่อไปนี้มีตำราให้รุ่นพี่มันให้รุ่นน้องพี่ให้น้องน้องให้ลูกให้หลานไป นะ ท่านต้องแก้ทั้งระบบอยู่ที่ท่านแล้วผมพูดวันนี้วันเดียวเดี๋ยวเขาด่าผม นะ เรื่องการสร้างคุณธรรมจริยธรรมนะครับความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจและสังคมก็ไปดูเรื่องภาษีภาษีต้องไปดูที่รายได้มากก็เสียมากก็น้อยก็เสียน้อยวันนี้คุยกันไปคุยกันมาเอาละไปข้างนอกโดนด่าอีกแล้วอะไรคืนภาษีคนจนขึ้นเงินเดือนมันยังไม่ยุติทั้งอย่างเลยเดี๋ยวไปว่ากันในช่วงนี้ จะขึ้นไม่ขึ้นไม่ว่ากันมานะแต่ก็เห็นใจข้าราชการเขาด้วยนะ ถ้ามาบอกว่าเอาข้าราชการไปเทียบประชาชนประชาชนยังจนอยู่ข้าราชการก็ต้องจนด้วยมันเพราะว่าคิดไม่ถูก ทำให้เขาทำงานให้ดีหาเงินตอบแทนให้เขาเขาจะไม่โกงไม่ทุจริตนั่นน่ะมันยังไงมันก็ไม่พอหรอกแต่อย่างน้อยก็ได้คนดีๆกลับมานะวันนี้ถ้ามีเงิน เจ็ดพัน บาทแล้วมันทำได้ไหมล่ะ อยู่ทำงานได้ไหมลูกน้องผมในสิบเนี่ยจบมา หกเจ็ดพันมั้งนะ ไปเลี้ยงวันละ ร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบไม่เกินหน้านั้นนะไม่เกินทหารนะ นะ ไม่เท่ากันด้วย ไปแก้กันมา การแก้ปัญหาช่องว่างรายได้ระหว่างข้าราชการต่อข้าราชการถ้าจะแก้ก็แก้ข้าราชการชั้นผู้น้อยก่อนหรือผู้ใหญ่อยากได้อีก ถ้าผู้ใหญ่อยากได้ก็แสนกว่าล้านน่ะหาเงินมาแล้วกัน นะให้ข้างล่างเขาก่อนดีครับให้ข้างล่างเขาก่อน นะไอ้ที่ต่ำๆอ่ะเจ็ดพันให้มันขึ้นสักหมื่นหมื่นกว่าผมเคยบอกแล้วการตั้งฐานเงินเดือนเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะใช้ใช้เม็ดเงินตัวยอดเดิมอ่ะยอดในแต่ละฐานเงินเดือนเช่นผมยกอย่างของผมแค่จ่าเนี่ย เงินเดือนสูงถึงนี่เท่าไหร่ สองหมื่น ไม่เกินสามหมื่นนะมั้งนะประมาณนี้พอสองสามหมื่นเนี่ยนะตรงนี้มันอยู่ตรงนี้จ่าในสิบร้อยร้อยตีร้อยโทขั้นตรงนี้ แล้วทอยมาข้างล่างมันทอยมายิบมาเลยนะข้างล่างยิบมาเลย เนี่ยจนอายุหกสิบอ่ะ สตาร์ทเจ็ดพัน ทำไมถ้าไม่บีบตรงนี้มันเข้ามาแล้ว ก็บีบตรงนี้มาขึ้นไปสักหมื่นห้าไอ้ข้างบนก็เท่าเดิมอ่ะสามหมื่นไอ้แต่ละปีมันก็ซอยแค่ ใช่ไหม ถ้ามันซอยยืดยาวขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหมันกว่ามันจะเกษียณนะมัน ลาออกดีกว่า early เป็นแถวหมดอ่ะ นะวันนี้ early พอ early ปั๊บทหาร early มากที่สุด เพราะคุณจะอยู่ไปทำไมวะเงินเดือนก็แค่นี้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวไปใต้ตายอีกอยู่ชายแดนตายอีก คือมีชีวิตอยู่บนเส้นลวดอ่ะ ไม่ไม่ได้ทำไงเขาจะภูมิใจเขา ไปเลี้ยงแต่ก่อนเนี่ยไปเลี้ยงบาลาผมจำได้เด็กๆผมได้ไปเลี้ยงมันเท่าไหร่วะ พลทหารได้วันละสิบกว่าบาทมั้ง วันนี้ได้มาเป็นร้อยกว่าบาทก็ค่อนชั่ว ฐานพรานได้ค่าอาหารวันละสิบห้าบาทกินได้ไงมาสามมื้อสิบห้าบาท ใครกินได้หรืออาหารธงฟ้าได้ไหมท่านพาณิชย์ เอาดิลองทำดิถ้าถ้าจานละสิบห้าบาทสามมื้อเอา มันไม่ได้อยู่แล้ว ต้องไปดูเขานะอย่าไปบอกข้าราชการมันโกงทุจริตมันก็เลยเออไม่ควรให้ให้เงินเดือน มันไม่คิดตรงนี้ไม่ถูกตำรวจจะทำยังไง จบมาก็เงินเดือนไม่ต่างกันละพอๆกันนั่นแหละแล้วถามว่าต้องมีอะไรต้องไปซื้อปืนพกต้องไปซื้อวิทยุซื้อกุญแจมือเองเนี่ยเหรอดูแลเขาสิครับ ทหารเนี่ยมีตัวเข้ามารับราชการทุกคนเกณฑ์เข้ามาแต่เรามีคลังอาวุธมีคลังกระสุนมีต่างๆก็ไปเบิกไปใช้ คุมได้ด้วย นะพอหมดภารกิจก็ส่งคืนเก็บเข้าคลัง นะครับขนาดควบคุมดีๆมันยังมีปัญหาเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขาไม่ต้องไปซื้อของพวกนี้เงินเดือนเขาพอเพียงมันก็ได้ อ้าวเราดูสิข้าราชการชั้นผู้น้อยชั้นกลางชั้นสูงต่อไปตามลำดับ นะพอไม่ใช่พอเพิ่มทีก็เพิ่มข้างบนเยอะข้างล่างมันก็น้อยตัวเลขมันก็ไม่ได้ นะขอร้องนะครับเพราะเราเป็นคนตัวกำหนดทั้งสิ้นช่วยกันกำหนดออกมาให้ข้างล่างเขาได้ก่อน ในส่วนของ ทุกอย่างอะนะส่วนของประชาชนก็ไปดูประชาชนเขายังไงมันต่างกันตรงไหนมันมีกี่กลุ่มล่ะเกษตรกรกลุ่ม เกษตรกรพ่อค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล แล้วแต่ไปดูแต่ละกลุ่มเขาควรจะมีรายได้ยังไงอ้าวเสร็จเกษตรกรยางพาราเดี๋ยวผมไม่รู้อะ มีจะเตรียมเดินขบวนผมอีกแล้ว ปลัดกระทรวงพาณิชย์รับไปให้ดีแล้วกัน นะแล้วเดินขบวนอีกแล้วห้าสิบก็มัน ก็วันนี้ต้องอธิบายเขาสินะประชาชนก็ต้องเข้าใจว่ามันปลูกมากขนาดนี้จะทำยังไงกันต่อไปนะปลูกจนล้นตลาดราคามันดีก็ปลูกเข้าไป ปลูกป่าปลูกพงปลูกเข้าไป วันนี้พอมันเกินบอกอ้าวต้องอุดหนุนราคาแล้วอุดหนุนราคามันจะไปขายใครอ่ะก็เหมือนข้าวแหละ มันจะไปขายใครออกมันไม่มีคนซื้อ ใช่ไหม วันนี้จีนเขาไปสนับสนุนในต่างประเทศแล้วนะเขาไม่มาปลูกเขาไม่ได้ซื้อยางไทยแล้วเขาซื้อเรื่องมาก ราคาขึ้นลงตลอดเวลาเขาไปสนับสนุนปลูกต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราแล้ว น้อยเราก็จะขายไม่ได้อีกอะทำยังไงเราจะใช้ยางในประเทศให้ได้มากที่สุด นะถุงมือยางอะไรเกี่ยวกับยางยางทั้งหมดเอามาใช้ บอกทำถนนทำถนนก็ได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ราคาถนนก็สูงขึ้นเพราะมันใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นแต่มันทนอ่ะจริงแต่มันสูงขึ้นใช้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ในแต่ละ ผสมนะสัดส่วนเพราะฉะนั้นต้องไปดูเรื่องยางผลิตยางในประเทศ นะใครรวยๆตั้งโรงงานยางสิครับเดี๋ยวผมจะให้อนุมัติขายไปเลย จะได้ไปไปเอายางออกจากสต็อกให้ได้ มีอยู่สองแสนกว่าตันน่ะ แล้วของใหม่ก็ยัง ยังไม่เข้ามาเลยเนี่ยเตรียมเดินขบวนอีกแล้วจะให้ผมทำยังไง ฮะ คนนั้นก็ต้องมาช่วยกันเฉลี่ยซื้อยางคนละกิโลกลับบ้านมั้ง เหมือนซื้อลองกองอ่ะเอาไหม นะมันไม่ได้หรอกท่านจะไปแก้ทั้งระบบให้ได้ว่าจะโซนนิ่งยังไงจะเพิ่มมูลค่า ของเหล่านี้อย่างไรนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันทุกอย่างอ่ะมันมีขึ้นมีลงหมดอ่ะลำไยก็ตกนะก็เข้าไปช่วยเข้าไปดูแลอ่าวันนี้บอกไข่คอทชแพงอีกแล้วผมก็ให้ไปดูเรื่องไข่อีก ใครดูเรื่องกระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องหลับต้องนอนอ่ะเดี๋ยวอาหารราคาถูกไข่ยางข้าวอ้อยสำปะหลัง พอพูดเรื่องข้าวมากไอ้พวกอื่นไม่สนใจเรื่องอื่นเลย มันบริหารเขาบริหารทุกเรื่องอ่ะนะอะไรมาปัญหาก่อนปัญหาหลังก็แก้กันไป อย่าไปแก้ปัญหาด้วยกัน อะไรซับซิไดชั่วคราวมันก็เป็นอยู่งี้มาตลอดนะแก้ไขอะไรไม่ได้ เรื่องเยอะนะ การจัดสรรทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ ผมก็บอกว่ามันถือของนี้เป็นธรรมไหมไม่เป็นธรรมไหมต้องเสียภาษีอะไรกันไหมไปดูที่ไม่ใช่เอ๊ะออกไปไม่ได้ไว้เดี๋ยวภาษีเดี๋ยวมันเรามีเยอะไว้ เสียสตังค์มากถ้าคิดงี้ออกอะไรก็ไม่ได้กฎหมายอะไรออกไม่ได้ทั้งนั้นนะฝากดูด้วยนะครับการจัดสรรที่ดินถ้าเราบอกว่าประชาชนไม่มีที่ดินทำกินแล้วผมต้องไปไล่ล่าฆ่าฟันเอาชาวบ้านหนีออกทุกวันเนี่ย ไปคิดที่จะทำไงเขาเอาเขาออกไปออกไปจะใช่กฎหมายก็ต้องออกแต่จะทำไงกับเขาคนเหล่านี้ที่ไม่มีที่ดิน ถ้าไปดูงานคงต่างประเทศมาเยอะแยะไปดูใคร อิสราเอล ไปดูไม่รู้หลายประเทศไปดูมาแล้วคิปปุดคิปเบิดไปหาวิธีการทำสิ เอาคนเข้ามาแล้วทำแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนไม่ต้องให้เขาลงทุน รวมกลุ่มสากประชาชนมาเป็นสหกรณ์ได้ไหมมาเป็นสหกรณ์แล้วรัฐก็ลงทุนให้เขาแล้วก็มาทำในที่ราชวัสดุที่ที่มันป่าที่มัน ไม่ได้แล้วไม่ใช่ไอ้ป่าที่มันปลูกอะไรก็ไม่ได้ก็จะเอาไว้เป็นป่าแล้วก็ปลูกป่าแล้วก็ของก็ปลูกป่า แล้วมันจะได้ไหมล่ะ ไปให้เขามีที่ดินทำกินน่ะทำแล้วล่ะเป็น สหกรณ์น่ะ นะที่หลวงอ่ะมีอยู่แล้ว วันนี้ผมก็ให้ทุกค่ายทุกทหารทำศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงในค่ายแต่ก่อนเอาทหารไม่นั่งทำขุดดินขุดหญ้าปลูกพืชปลูกอะไรเป็นตัวอย่างส่งโรงเลี้ยงวันนี้ผมบอกว่าไปหาคนจนมาดิไป มาช่วยกันทำทำแล้วก็แบ่งให้เขาไปไปขายผักขายหญ้าเขาไปกินต้องคิดแบบนั้น ถ้าจะคิดปฏิรูปที่ดินให้เขาจัดสรรที่ดินให้เขาผมถามว่าเมื่อไหร่มันจะพอ ลูกหลานโตขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไอ้เรื่องของการรายได้เหมือนกันผมบอกว่าถ้าเรายังคงไม่ไม่ดูเรื่องรายได้ให้มันทั่วถึงแบบนี้ ทำให้คนต้องเข้ามาในเมืองใหญ่แบบนี้ต่อไปมันก็แออัดทำอะไรไม่ได้ ทำไงคนจะอยู่ที่ต่างจังหวัดได้ก็ท่านก็มีโรงงานไม่ใช่โรงงานอยู่ในนิคมอย่างเดียวมันต้องมีงานเล็กโรงงานย่อยตามชายแดนตามชนบทตามอะไร ผมก็สั่งไปแล้วตอนนี้ก็สั่งให้ บี โอ ไอ ไปลงทุนแบบนั้น นะไปกระจายไปที่ใต้ไปตั้งโรงงานที่ใต้ไอ้ที่ใต้ตั้ง อนุมัติมาสามปีแล้วมีใครไปสมัครสักอันเลย ก็จะเพิ่มไปได้ก็เพิ่มไงมันก็ไม่ไป นะท่านก็ต้องไปหาวิธีการตั้งให้ได้ชายแดนทำยังไงจะจะ ไม่มีเกษตรกรเกษตรกรรมผิดจุดผลผลิตทางการเกษตรต่างชาติต่างประเทศเข้ามาที่คุณภาพต่ำเอาเข้ามาแทรกแซงตลาดอ้าวบอกเข้ามาได้เพราะทหารไม่กั้น ชายแดนมี ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตรนะกั้นได้เต็มที่แล้วถ้ามันจะเล็ดลอดมันไม่ได้เล็ดลอดมาด้วยคนหรอกมันมันเล็ดลอดด้วยไม่ได้รอดด้วยรถมันเล็ดลอดด้วยคนถือกันมาเข็นอีแต๊กอีแตนเข้ามานะอยู่มาสามสิบปีแล้วรู้จับมันจับชาวบ้านมันก็ก็เหมือนกับไอ้ อะไรล่ะ นี่เรื่องกับปูนะก็จับมาตลอดนะแล้วก็เกลียดชังกันมาตลอดทำไมไม่ลดปัญหาเหล่านี้ทำไมไม่ไปตั้งศูนย์รับซื้อผลิตผลทางการเกษตรที่ชายแดน นะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษไปแบบจีนเขาทำใครเขาทำถ้าทุกคนเอากฎหมายมาว่ากันทำอะไรไม่สักอย่าง มันต้องมีการยกเว้นบ้างอะไรบ้างแล้วเอาของเหล่านี้ พัฒนาเพิ่มคุณภาพแปรรูปส่งต่างประเทศโน่นอย่ามาส่งไหนไม่นี้อันไหนมันขาดค่อยเอาเข้ามาข้าวโพด ผมถามว่าเขาผลิตกันตรงเนี้ยเขาผลิตกันชายแดนเราเนี่ยแล้วถามว่ามันจะส่งไปไหนส่งไปอเมริกาไง เขมรเนี่ยมันส่งไหนอเมริกาเหรอ มันไม่ใช่อ่ะคิดด้วยหลักการง่ายๆมันก็ต้องลักลอบเข้ามาไทยไทยก็มีคนมารวมตั้งยุ้งตั้งฉางแล้วก็เอาไปขนส่งเล็ดลอดข้างหลัง มันก็เป็นบ่อเกิดทุกอย่างอ่ะแหละก็ไปซื้อดักมาที่โน่นวันนี้ เอฟ ที โอ หรืออะไร ข้อตกลงการค้าเจรจามันก็มีอยู่แล้ว ตั้งให้ได้สหกรณ์ในพื้นที่ชาวบ้านมาตั้งกันรวมกลุ่มกันคนเล็กคนน้อยซื้อมาแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์ให้เขาไป นะหาที่ดินทำกินให้เขา นะไล่ไปจากเนี่ยไอ้อะไรที่ให้ทหารไปไล่ไล่ออกเนี่ยจะให้เขาไปกินตรงไหนไปอยู่ที่ไหนเรื่องป่าเหมือนกัน ป่าในวันนี้เราก็ตีกรอบไว้เราก็พยายามจะให้มันกลับมาหนึ่งในสาม เหมือนเดิม ผมถามว่ามันยากไหมยากนะ ปลูกไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ เพราะน้ำมันไม่มีนะ ก็ไปหาทางตรงไหนมันปลูกได้ก็ปลูกไหนปลูกไม่ได้ก็ทำยังไงให้มันเป็นเป็นที่ทำกินของประชาชนที่รัฐเป็นเจ้าของไปหาสองวิธีสิสองวิธี วันนั้นเขาบอกอะไรนะอย่างจีนเขามีอะไรนะแมวละกี่สีก็เขาจะจับจับหนูได้ใช่ไหม